คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ k คือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทย หวยออมสิน หวยธ.ก.ส.ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในงวดประจำวันที่ 16 ตุลา 63 ค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องถ้าได้เบิ่งคลิปก็คงรู้เนาะค่ะว่า อาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็เป็นอาจารย์อีกเจ้าหนึ่งเนาะค่ะที่น่าติดตามค่ะพี่น้อง หวยฮานอยหวยลาวออกแทบทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของรัฐบาลไทยกันก่อนเลยค่ะ รัฐบาลไทย 16 ตุลา 63 ชุด 3 ตัวโต๊ด ชุด 3 ตัวโต๊ดก็มี 647 648 667 668 847 848 867 868 อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางได้เนาะค่ะ จัดบนจัดล่างได้ตามสบายเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งของ ธ.ก.ส. ของออมสินกันต่อเลยค่ะ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เพจกรกาฬสินธุ์ 16 ตุลา 63 ออมสิน ธ.ก.ส. ชุดตัวเลขก็มีทั้ง 2 ตัว 3 ตัวเนาะค่ะ ชุด 2 ตัวก็มี 28 68 59 69 50 60 แล้วก็ยังมีชุด 3 ตัวนำค่ะ ชุด 3 ตัวก็มี 258 259 268 269 อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหวยออมสิน หวย ธ.ก.ส. ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบใบใดก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นของรัฐบาลไทยหรือว่าของออมสิน ธ.ก.ส. เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ ที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งและเขามาให้กำลังใจโดยดีเสมอมาค่ะ โชคดีทุกๆ ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ